อันนี้ก็ต้องขอบคุณเสี่ยแป้ง ถ้าไม่ได้หลบหนีมาจากเรือนจำหรือไม่ได้มาอัดคลิปนะครับคลิปที่หนึ่งคลิปที่สองคลิปที่สามนะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเออในกระบวนการยุติธรรมมันมีเรื่องที่มันบิดเบี้ยว คนที่ควรจะต้องถูกดำเนินคดี คนที่ควรจะต้องถูกดำเนินคดีกับนะสั่งไม่ฟ้อง มีเงินมีทองมีวิ่งเต้นมีช่วยเหลือกันไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนก็ประเด็นเสี่ยแป้งที่น่าสนใจวันนี้ก็คือว่าอัยการสูงสุดออกคำสั่งนะครับให้ฟ้องตำรวจเจ็ดคนแล้วก็พลเรือนหนึ่งคนเป็นสายลับตำรวจกรณีไปไปอุ้มตำรวจพวกนี้เป็นสื่อภาคแปดนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นสื่อภาคดูแลทางภาคแปดก็อยู่ดีๆก็ก็ไปอุ้มนายจรวดมาตามรายงานข่าวนะจริงเท็จอันนี้ผมไม่ทราบนะก็ไปอุ้มที่บ้านมาโดยไม่มีหมายค้นหมายจับเลยโดยอ้างว่ามีผู้ค้ายาเสพติดซัดทอดมาที่นายคนนี้นายจรวดเนี่ยหลังจากนั้นก็อุ้มใส่อุ้มใส่รถไปนะครับนะอุ้มไปแล้วเสร็จแล้วก็เรียกเงินค่าไถ่ล้านห้าตามรายงานข่าวนะคนพวกนี้เป็นตำรวจแต่อุ้มบุคคลที่สงสัยว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไปขยายผลแล้วก็เรียกเรียกเงินล้านห้านะครับจากญาติหลังจากนั้นเสี่ยแป้งก็ไปช่วยจนถูกจับได้แล้วก็ติดคุกติดตารางมีการเอาปงเอาปืนอะไรต่างๆไปเนี่ยจนติดคุกติดตารางก็ปรากฏไอ้ตำรวจชุดเนี้ยนะอัยการสูงสุดก็มองว่าเฮ้ยแบบนี้ถ้าเป็นตำรวจจะไปขยายผลอะไรมันก็ต้องมีความผิดซึ่งหน้ามีหมายค้นหมายจับไม่มีเลยนี่วะนะพอจับตัวได้เสร็จนะตัวเองมาจากภาคแปดแล้วก็มาจับในในภาคเก้านะนะครับพัทลุงเนี่ยน่าจะเป็นภาคเก้าหลังจากนั้นจับจับตัวได้แทนที่จะลงประจำวันในท้องที่จังหวัดพัทลุงไม่ลงครับไม่พาไปโรงพักไม่อะไรต่างพฤติกรรมเนี่ยมันก็ไปในทางตบทรัพย์กรรโชกเรียกเงินนะก็โดนแจ้งข้อหาหลายข้อหาเลยเอาข้อหาหลักๆก็คือเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยทุจริตนะเป็นเจ้าพนักงานใช้อำนาจโดยมิชอบกลั่นแกล้งไปจับเขาไม่มีอำนาจจับเพราะไม่มีหมายจับไม่มีหมายค้นนะครับแล้วก็อะไรวะไม่มีหมายจับไม่มีค้นไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้านะจับเสร็จแล้วก็ไปเรียกตังค์ล้านห้านะครับแล้วก็ไม่ไปลงประจำวันในในท้องที่ในจังหวัดที่จับกุมคือเราเป็นตำรวจเนี่ยมาจากที่อื่นพอจับเสร็จเราต้องแจ้งท้องที่ดิไม่ใช่แบบจับเสร็จแล้วเราหายไปเลยอย่างเงี้ยอย่างนี้แสดงว่ามันก็ทำให้ตั้งข้อสงสัยว่าจับแล้วก็ไปหน่วงเหนี่ยวกักขังหลังจากนั้นก็เป็นไงตบทรัพย์หรือเปล่าก็แนวๆประมาณนี้แหละครับก็ถูกดำเนินคดีนะเท่าที่ผมดูรายงานข่าวนะจริงเท็จยังไงเนี่ยผมไม่ทราบหรอกเนี่ยประมาณเนี้ย ก็โดนข้อหาคือพูดง่ายๆเป็นเจ้าพนักงานตบทรัพย์พูดภาษาชาวบ้าน นะอุ้มไปแล้วก็รีดเงิน เอ่อกันโชคเออเฮ้ย เอาตังค์มาให้กูอ่าล้านห้าแล้วเดี๋ยวกูจะปล่อยมึงไปอะไรทำนองนี้แหละ นะนะก็คือข้อหาหลักๆก็คือพูดง่ายกันโชคอ่ะแต่เป็นการโชคในลักษณะหรือว่ารีดเอาทรัพย์ในลักษณะที่เป็นเจ้าพนักงานเพราะฉะนั้นก็ต้องไปศาลอาญาทุจริตภาคเก้า นะครับคดีนี้ก็ อัยการจังหวัด สั่งไม่ฟ้องออกคำสั่งไม่ฟ้องผมก็ไม่รู้เพราะอะไรนะ แต่ ตำรวจภาคเก้าเขา นะผู้บัญชาการตำรวจภาคเก้าเห็นแย้งเห็นแย้งก็ส่งไปที่อัยการสูงสุดอัยการสูงสุด ออกคำสั่งฟ้อง นะนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอัยการจังหวัด พัทลุงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทำไมถึง สั่งไม่ฟ้องนะทั้งๆที่คดีมีพยานหลักฐานขนาดนี้เราก็ไม่รู้นะในสำนวนมีอะไรเพราะว่า ทุกวันนี้ก็ การออกคำสั่งฟ้องไม่ฟ้องของอัยการจังหวัด ก็ถูกตั้งคำถามเยอะ นะ คือตอนนี้ก็ถือว่าวิกฤตความเชื่อถือศรัทธาต่างๆไปยังสำนักงานอัยการก็เยอะ นะครับเรื่องที่ดูแล้วพยานหลักฐานน่าจะมีมูลพอฟ้องกลับไม่ฟ้อง นะครับถูกตั้งคำถามว่ามีการรับเงินทุจริตหรือไม่อย่างไรอันนี้ผมไม่ทราบ ก็รอกันไปครับเพราะว่าเป็นการฟ้องความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ก็วันประมาณเดือนธันวาก็จะพาตัวไปส่งศาล เรื่องก็เงียบนานเหตุเกิดมาหลายปีแล้วพอเสี่ยแป้งออกมานะเสี่ยแป้งออกมาแล้วก็มาอัดคลิปมาเรียกร้องความเป็นธรรมก็เลยทำให้คดีนี้มีความคืบหน้าอัยการสูงสุดสั่งฟ้องอันนี้ก็ต้องขอบคุณเสี่ยแป้ง ถ้า ไม่ได้หลบหนีมาจากเรือนจำหรือไม่ได้มาอัดคลิป นะครับคลิปที่หนึ่งคลิปที่สองคลิปที่สามนะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเออในกระบวนการยุติธรรมมันมีเรื่องที่มันบิดเบี้ยว คนที่ควรจะต้อง ถูกดำเนินคดี คนที่ควรจะต้องถูกดำเนินคดีกับ นะสั่งไม่ฟ้อง มีเงินมีทองมีวิ่งเต้นมีช่วยเหลือกันไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนก็ ไปคิดกันเอาเองนะ ผมก็ไม่กล้าไปบอกแล้วครับมีวิ่งเต้นอะไรต่างเดี๋ยวเขามาฟ้องเราก็เอาเป็นว่าพี่น้องประชาชนก็คิดดูแล้วกันอ่ะไอ้คนที่มันน่าจะต้องติดคุกกลับอยู่ข้างนอก ไอ้คนที่ควรจะอยู่ข้างนอกคุก นะกลับไปอยู่ข้างในคุก ไอ้คนที่จะไอ้คนที่ควรจะเป็นผู้เสียหายก็กลายเป็นผู้ต้องหา คือมันกลับตาลปัตรกันหมดนะพี่น้องครับเพราะว่าอะไรเพราะเรามีเงินมีเส้น สังคมไทยนะครับเรื่องการมีเงินมีเส้นยังเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้น การมีพวกพ้องมันก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันก็จะง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวผมปรับอะไรนิดนึงอ่านะครับอืมนะครับ สังคมไทยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับสังคมที่มีเส้นสายจะมีเส้นมันก็คดีความไม่คืบหน้า นะเหมือนกับตำแหน่ง เอ่ออธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย นะครับเห็นนะ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ทำงานมาได้สิบเดือน นะครับอยู่ดีๆก็ถูกตั้งอยู่ดีๆก็โดนเด้งโดนย้ายแบบฟ้าผ่าไป ทั้งๆที่กำลังทำงาน ไปออกหมายเรียกออกหมายจับออกหมายค้น ไปค้นบริษัทใหญ่ๆทำไปทำมาก็ถูกเด้งไป ก็ไม่ปรากฏว่าทำผิดอะไรแต่อ้างว่าเพื่อความเหมาะสม และเพื่อประโยชน์ของทางราชการมันจะไปเพื่อประโยชน์ทางราชการเขากำลังทำงานคดีสำคัญอยู่นายกก็เคยเรียกเขาไปพูดคุย วันดีคืนดีพอเขามีการไป สืบสวนจับกุม ตรวจค้น นะกิจการของเจ้าสัวคนหนึ่งไม่รู้ใครก็ไม่รู้นะครับอย่าไปเอ่ยชื่อเขานะเดี๋ยวเขาฟ้องเรา นะครับพี่เดก็เตือนไว้ก่อนก็ไปตรวจค้นไป อะไรต่างๆกับกิจการใหญ่ๆของพวกเจ้าสัวพวก มือตีนนักการเมือง ซึ่งผมก็รู้ว่าหมายถึงใครแต่ไม่อยากไปเอ่ยชื่อเอ่ยชื่อก็โดนฟ้องเนี่ย คือคนสีเทาเนี่ยพูดถึงมันยาก ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจเป็นนักการเมือง นะครับเป็นลูกน้องนักการเมืองเนี่ยพวกสีเทาเนี่ยเราเอ่ยชื่อไม่ได้เพราะเอ่ยชื่อพวกมันก็ฟ้อง นะนะครับเอ่ยชื่อมันก็ฟ้องเอาก็คือเอาง่ายๆแล้วกัน นะ เออนะ ก็เนี่ยก็สุดท้ายก็ อธิบดี ดี เอส ไอ ซึ่งกำลังทำงานอยู่ นะครับก็โดนเด้งไปทำงานได้แค่สิบเดือน พพี่น้องประชาชนก็ตั้งคำถาม และก็มีความเชื่อไปว่าเออเพราะไป ไปสืบไปค้น กิจการเจ้าสัวหรือเปล่ากระทบ ยอดขายตกหรือเปล่านะทำให้กิจการเขาแย่หรือเปล่าคนไม่กล้าไปซื้อหมูกับเขา เพราะว่าถูกตั้งคำถามว่าไปซื้อหมูเถื่อน จากกระบวนการชิปปิ้ง นะชิปปิ้งนะที่นำเข้าหมูเถื่อนแล้วก็ไปขายให้กับกิจการเจ้าสัวหรือไม่ นะ นะครับก็ทำให้สังคมนะครับเคลือบแคลงสงสัยในกิจการของเจ้าสัวซึ่งเจ้าสัวคนไหนอย่าไปเอ่ยชื่อนะครับเดี๋ยวเขาฟ้องเราเราไม่ได้หมายถึงใครเราพูดถึงภาพกว้าง คือพี่น้องประชาชนหรือแม้กระทั่งคนใน ดี เอส ไอ เท่าที่ผมรู้จักเนี่ยเขาก็มองเลยครับว่ากับประเด็นโยกย้ายมีเรื่องเดียว คือไปกระทบกระเทือนผลประโยชน์ ของคนระดับเจ้าสัวซึ่งเจ้าสัวพวกนี้ผมก็พูดหลายคนแล้วหลายครั้งนะ นะไม่ว่าจะเจ้าสัวหมูเถื่อนหมูเถื่อนบ่อนเถื่อน นะทำของผิดกฎหมายอำนาจผูกขาดพวกนี้ก็ก็จะเป็นผู้สนับสนุนหลัก ของพรรคการเมืองเกือบทุกพรรค ถ้ารวยมากเป็นแสนล้านก็จ่ายทุกพรรคพรรคไหนมีโอกาสได้เป็นรัฐบาลก็ได้เยอะหน่อย ได้ได้เป็นพันล้านหลายพันล้านถ้าพรรคเล็กพรรคน้อยก็อาจจะสิบล้านร้อยล้าน อะไรก็ว่าไป แหล่งข่าวที่ผมได้มาก็เป็นแหล่งข่าวจากพรรคการเมืองหลายพรรคแหละ เพราะฉะนั้นเมื่อกระทบกระเทือนกิจการเจ้าสัว นะเขาก็อาจจะส่งสัญญาณนะพี่น้องประชาชนก็ไปทางนั้นนะ ส่งสัญญาณว่าเฮ้ยมึงต้องเปลี่ยนตัวนะเอาไอ้คนนี้เป็นอธิบดีนะ นะสมมุตินะนี่เป็นเรื่องสมมุตินะไม่ใช่เรื่องจริงเพราะเรื่องจริงเราโดนฟ้องหมิ่นประมาทอันนี้ก็บอกนะเป็นเรื่องสมมุติ เฮ้ยมึงก็เปลี่ยนตัวอธิบดีไปดีไหม แล้วมึงก็เอาเอาคนของเราที่สั่งได้มาแล้วก็เข้าไปดูแล เสร็จแล้วก็มีความเห็นทางคดีควรสั่งไม่ฟ้อง พวกกิจการของเจ้าสัวดีไหมสมมตินะนี่เป็นเรื่องสมมติ พี่น้องประชาชนเขามองไปแบบนั้นนะ นะมามองไปแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็อะไรก็สุดท้ายแล้วเราก็ไม่สามารถดำเนินคดีกับกิจการของเจ้าสัว เอ่อนะถึงแม้จะมีพยานหลักฐานว่าเขาน่าจะเกี่ยวข้องอันนี้เป็นเรื่องสมมุติ สมมุติ ประชาชนก็มองว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราก็ตั้งของคนของเราเข้ามาสิครับ พอเราเปลี่ยนทิบดีปุ๊บเอาคนของเราเข้ามาปุ๊บเราก็แก้ปัญหาให้เจ้าสัวไปดีไหมครับสั่งไม่ฟ้องไปเจ้าสัวสุจริต ซื้อหมูเถื่อนโดยที่เขาไม่รู้เลยอ่ะ ไม่รู้เลยกิจการของของเจ้าสัวไม่รู้เรื่องเลยนะเพราะว่าเข้าใจโดยสุจริตนำเข้าก็สุจริตเอกสารนำนำเข้าก็มีเอกสารเกี่ยวกับอ่าอ่าเขาเรียกอะไรแหล่งกำเนิดสินค้าก็มี ไม่ได้สำแดงเท็จกรมศุลกากรก็ไม่ได้บอกว่าเจ้าสัวไอ้บริษัทนำเข้าทำผิดกฎหมายอย่างไร เราก็ขาดเจตนาแล้วก็เป็นไงมีความเห็นทางคดีควรสั่งไม่ฟ้องไปส่งอัยการอัยการก็ออกคำสั่งไม่ฟ้อง